สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไอเดียนะครับ
เค
วันนี้มาเล่นเกม Free Fire นะครับ วันละเกมสองเกมมาเล่นกับน้องต้นนะครับ ใช่หรือเปล่า
พ่อกดมาให้หนูได้ พี่มอนไปไหนวะ ใครบอกว่าได้ปืน
วิ
ใครอ่ะ
ติดใจแมงมุมใครวะ
ใครโดนเหรอ
พ่อยพ่อตายเลยอะพ่อติดใจแมงมุมเลย
ชมพูแต่หนูได้อะไรก็ไม่รู้หนูไม่ได้ปืนอะ
ไอเดียตายไปแล้ว <laughs> สุดยอด มันกระตุกมากเลยอะ
แล้วหนูกดใจให้พี่พ่อ
สุดยอด
ไอ้สุดยอด
โอ้โหล่วงไปแล้วครับพี่น้ำมนต์
พี่น้ำมนต์ไม่พี่น้ำมนต์ร่วงไปแล้วแต่พ่อเพื่อนพ่อจุบแล้ว
เหลือครับ โอเค แล้วนี้จะรอดตายไหมเนี่ย ทั้งตี้เลย
มีเยอะนะว่าตรงเนี้ยมาแล้ว
มาที่ไหน มีคนมาแล้วจริงๆด้วย
ไม่หนูวิ่งไปคนเดียวอยู่หนูวิ่งลุยน้ำกับพี่น้ำมนต์อยู่มันมีสองคนบ่
ใครไม่อยู่เนี่ย เดี๋ยวไปชุบนะครับ รอสักครู่
พ่อเหลือคนเดียวแล้วเหรอ
ใช่สิ เหลือคนเดียวจะไหวไหมเนี่ย
พี่น้ำมูลตาย ทำไมพี่นอนเรียกอ่ะ
รอสักครู่นะครับ
แต่ว่าหนูเป็นคนชวนพี่นอน ไม่ไม่
อุ้ย
ช่วยด้วยหนูเป็นจิ้งจก
สี่ร้อยไม่พอแล้วว่ะ สี่ร้อยไม่พอแล้ว เดี๋ยวพ่อไปเก็บเหรียญก่อน
เรียนอยู่
เพื่อนพอมั้ง
หนูแหละพ่อชูเพื่อนพ่อหรือยัง
ชุบแล้ว ชุบแล้ว
แล้วพี่น้ำมูลอยู่ไหน
อยู่กับพ่อเนี่ย เดียมาดิ
ไม่หนูกลัววงอ่ะ
อ่า แล้วก็ลงใกล้ๆวง
ไปวงแล้ว
อ่า ไปหาเก็บปืน
หนูเก็บแล้วเนี่ย
อ่า โอเค อย่ายิงเล่น อย่ายิงเล่น
แค่นี้ที่ผมว่ามัน
เดี๋ยวคนมา เดี๋ยวคนมา
แล้วพี่น้ำมนต์อยู่ไหนทำไมไม่มา
มีน้ำมนต์รหัสปืนมั้ง
เราเพิ่งถูกโชค พ่ออยู่ไหนหนูอยู่ตรงที่พ่อ
อ่ะ ต้องตามพ่อมา มาเล่นฝั่งนี้กัน
ให้เรา ช่วยด้วย คนมาหาหนู
พี่น้ำมนต์โดน พี่น้ำมนต์โดน
พี่น้ำมนต์โดนที่ไหนหนูก็จะโดนวงเนี่ย เอ้า ช่วยหนูด้วยมันมีคนยิงฉัน
พ่อไม่เห็นคน
มีคนยิงฉัน หนูบอก
เยี่ยมเลย
หนูบอกเขาเยี่ยมเลย
โอ้ย มองไม่เห็น กลายเป็นพุ่มไม้ ตายเลยครับ
ดูพี่นวลจะตาย ใครเรียกเลย
สวย มีน้ำมนต์แบกครับ สวยครับ โอเคครับ วันนี้จะได้เที่ยวอะไรไปดูกันเลยครับ มาแล้ว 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 ไปครับ เข้าวงครับ กระตุกมากเลยครับวันนี้ ปึ๊บ ไปไหนครับนี่ เข้าวงครับ โอเค ปึ๊บ เหลือสิบแปดคนครับ
นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ โอ้ เป็นไง
มันโดน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยให้ลืมล่ำเลย โอ้ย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  มาข้างหลังครับ โอ้โห โดน skill ยิงทะลุ ice wall ครับ โอ้โห ไม่ไหวครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับน้องๆ เกมแรกครับ ลบ ไม่ไหวจริงๆ กระตุกเกิน
ใครไม่ไหว